แล้วทำไมเหงื่อออกอ่ะ เราเล่นนะครับ วันนี้แบบ มากันแบบเยอะมากเลยดีใจมากเลยนะครับ สวัสดีด้านบนด้วยนะครับสวัสดีด้านบนด้วยนะครับ สวัสดีข้างหลังนะครับผม สวัสดี ทุกคนตรงนี้ด้วยนะครับ
ฝากขึ้นมานั่งตรงนี้สิ
อะไรนะครับ อะไรนะครับ อะไรนะฮะ สบายมากครับผม สบายมาก ครับก็ ไม่ค่อยได้มาแบบ คุยกัน อย่างนี้เท่าไหร่นะครับมีใครไปดูคอนเสิร์ตมาบ้างไหมครับ โอ้ มีใครไม่ได้ไปไหมครับ อ๋อโอเค คอนเสิร์ตสนุกไหมครับ ขอบคุณมากครับ มีอะไรไม่ดีก็ ข้ามๆไปนะ มาตั้งแต่กี่โมงครับ มาตั้งแต่กี่โมงครับ เมื่อวาน มาทำอะไรมาเดินอีเกียเหรอ อะไรนะ โอเคก็ มีใครแบบ อยากพูดคุยมี คำถามอะไรไหมครับ อะไรนะฮะ กำลังดูอยู่ไม่มีใครให้มาครับผม เราเล่น ก็เดี๋ยวถ้ากลับมาได้ก็จะกลับมานะครับทุกครั้งนะครับ ได้ครับได้ครับ วันนี้ก็ ใจหายนิดนึงเนี่ยครับ เดี๋ยว คุณไม่เจอทุกคนนะครับ แต่ก็ดีใจมากที่ทุกคน
เขามีคนถือไมค์อยู่นะ
มาเยอะขนาดนี้นะครับ ดีใจมากดีใจมากครับ มีคนก็ถือไมค์อยู่มาถามทำไมลูกค้าไม่บอกไป มีใคร อยากถามไหมครับ พี่สาวตรงนี้ พี่สาวแฟนพันธุ์แท้
จะนั่งตักพี่จ๋า
ถามอะไรดีถามอะไรดี
ไม่หันไม่หันมาทางนี้บ้าง
รักษาเสียงกับไม่รู้ก่อน
วันเกิดปีนี้จะมีคนไปหาที่อังกฤษหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามเขาดู ใครมาผมก็ต้อนรับทุกคนนะครับผม ฮะ ใครจะเอาค่าครับผม อะไรนะ อยากให้มาทุกคนอยู่แล้ว อะไรนะฮะ เอาค่าตั๋วเหรอเดี๋ยวค่อยเจอแล้วกันนะ เราเล่นครับ ก็ อะไรนะฮะ เขาไม่ไปเหรอเศร้านิดหน่อย เศร้านิดหน่อยครับ แต่ว่าไปไม่นานไปแป๊บเดียวก็กลับมานะครับ กลับมาทันหนังออนนะครับ อะไรนะฮะ อะไรนะฮะ หมอนเน่าเหรอครับ เดี๋ยวมันพังมันต้องพับไป อะไรนะฮะ เสียงหนักๆด้วยกันไหมครับเสียงหนักด้วยกัน โอเค ก็ ฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างครับฝั่งนี้
ไม่ยอมเดินยืนเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  ฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างครับฝั่งนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝั่งนั้นเลยครับมา สงสัยไม่ลงมั้ง
อะไรนะ ฮะ อ๋อได้ครับได้ครับ อะไรนะฮะ ได้ครับได้ครับจะพยายาม ก็ จริงๆก็ ใจหายจริงๆนะเนี่ยแบบจะไปแล้ว ก็วันนี้ยังไม่ทันร้องเลยยังเลย ยังวันนี้ก็ วันสุดท้ายที่จะได้มาบอกทุกคนนะครับว่า เดี๋ยวจะกลับมาแบบแป๊บเดียวไม่ทันรู้ตัวก็กลับมาแล้วครับ อะไรนะ2 วิเหรอครับ ยังไงนะฮะ โอเค เราไปทักทายข้างหลังครับข้างหลัง สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค แต่ว่าช่วงที่ไม่อยู่ก็จะมีเพลงปล่อยมาเรื่อยๆนะครับ เผื่อถ้ามีเพลงก็จะได้แบบเหมือน ไลฟ์บ้างอะไรเงี้ยเผื่อจะได้คุยกับ รายการนั้นรายการนี้บ้างนะครับเผื่อจะได้
น้องไปอยู่ปลายทางหมอบแทบไม่ทันเลย
พูดแค่นี้กับทุกคนไว้นะครับ อะไรนะฮะ ก็เป็นเพลงใหม่ครับผมเพลงที่ปล่อยก็จะเป็นเพลงใหม่ เสร็จแล้ว ถ่าย MV แล้วด้วย ปล่อยได้เลยพรุ่งนี้ แต่ไม่ปล่อย เร็วๆนี้เร็วๆนี้นะครับ เร็ว ไม่มาก อะไรนะฮะเดี๋ยวให้ทั้งเพลงเลย เพราะมาก เยี่ยมมาก สปอยสุดๆ โอเค
พี่การถ่ายรูปด้วยใช่ไหม
โอ้ เย้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก โอเค เนาะ ก็ อะไรนะฮะ กลับมาทุกวัน ได้ยังไงได้ไหม เราถ่ายรูปกันสักหนึ่งรูปดีไหมครับ
ถ่าย
อะไรนะครับขอไมค์ให้พี่การหน่อยได้ไหมครับ
ถ่ายรูปกับอันนี้ก่อนลูก
ขอถ่ายรูปกับอันนี้ก่อนโอเค
ใช่
ตากล้องอยู่ไหนเอ่ย ขอตากล้องหน่อย ตากล้องอยู่ไหน มีตากล้องไหมเนี่ย พี่การมีตากล้องไหมไม่เดี๋ยวหนูถ่ายเดี๋ยวให้
แล้วใครถ่าย อ๋อโอเค
ถ่ายไหมถ่าย
ทำท่าน่ารักหน่อย
เซลฟี่ด้วยไหมพี่การ
ยิ้มยิ้มหน่อยนะครับข้างบนด้วยนะครับข้างข้างหลังด้วยนะครับ โอเค มองกล้องมองกล้องนะครับ โอเคโอเคโอเค หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เอาถ่ายแล้วยังนับไม่เสร็จเลย มองกล้องเลยครับหนึ่งสอง วิดีโอวิดีโอโอ้ ฝากส่งผู้ที่ค่ายด้วยนะฮะ เอาเลย มีคนเดียวครับผม ขอบคุณครับ ขอถ่ายแบบนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้เลยครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เลยครับฝั่งนี้นะครับ ลูกๆ
แกล้งอย่าแกล้ง
แต่อันนี้เป็นวิดีโอนะครับผม โบกไม้โบกมือหน่อย ครับก็ กำลังจะไปแล้วนะครับ ก็ถือโอกาสขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากที่มาในวันนี้แล้วก็รวมถึงสำหรับ ทุกๆการ support ตลอดมานะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเป็นเพลงหรือว่าเป็นการแสดงหรือเป็นอะไรต่างๆทุกๆอย่างเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากที่ support กันมาตลอดนะครับยังไงก็ ขอบคุณที่ support การตัดสินใจไปเรียนต่อด้วยนะครับยังไงก็ ยังไม่ได้เลิกนะครับยังไม่ได้เลิกนะครับ ยังสนุกแล้วก็ยังมีความสุขแล้วก็ได้รับ แรงกำลังใจจากทุกคนอยู่ทุกวันนะครับก็ เดี๋ยวจะระหว่างทางถ้าทำอะไรได้ก็จะทำไปแล้วก็กลับมาก็ เร่งเครื่องเต็ม steam เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ก็ พีพียังอยู่นะครับ ฝากทุกคนไปให้กำลังใจพีพีเยอะๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันแบบไม่นานไม่นานจริงๆครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็จะกลับแล้วนะครับวันนี้ วันสุดท้ายก่อนไปนะครับก็เดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะเป็นวันแรก แป๊บเดียว ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากทุกคนอย่าลืม มีอะไรหรือเปล่าครับ ทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะครับแล้วก็อย่าลืม ใช้ชีวิตให้มีความสุขมากนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากแล้วก็ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา จะได้เจอหน้ากันบ่อยๆในทางใดทางหนึ่งนะครับ ไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย กลับบ้านดีๆนะ